จงใช้ชีวิตให้เหมือนความฝัน ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เราทุกคนล้วนมีความฝันและความปรารถนาที่อยากให้เป็นความจริง แต่บ่อยครั้งที่เรามักปล่อยให้ความกลัวและข้อจำกัดต่างๆนั้นมาขัดขวางเราไว้ การใช้ชีวิตให้เหมือนความฝันไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นเสมอไป แต่หมายถึงการกล้าที่จะก้าวออกจากความสบายใจ กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เมื่อเรามองว่าชีวิตนั้นด้วยมุมมองเชิงบวกและมั่นใจในศักยภาพของตนเอง เราจะค้นพบโอกาสใหม่ๆ เริ่มที่จะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น จงตั้งเป้าหมายที่ท้าทายและลงมือทำอย่างจริงจัง อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด เพราะข้อผิดพลาดคือบทเรียนอันล้ำค่า จงเรียนรู้จากมันและก้าวต่อไป ที่สำคัญคือ อย่าลืมว่าความสุขกับความเดินทางสู่ความฝันนั้นเป็นของคุณ ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะใช้มันกับความกลัวและความลังเล จงกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริง เพราะเมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญและมีพลัง คุณจะพบว่าชีวิตนั้นสวยงามไม่แพ้ความฝันเลย แต่ถ้าหากคุณกลัว คุณนั้นจะสูญเสียเวลาในชีวิตของคุณไปกับความกลัวและความกังวล ซึ่งอาจทำให้ความฝันของคุณนั้นไม่เป็นไปตามความจริงได้ สิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อให้ความฝันของคุณนั้นกลายเป็นความจริงคือ หนึ่ง กล้าที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีความกลัวและข้อจำกัด การกล้าที่จะใช้ชีวิตที่ไม่มีความกลัวและข้อจำกัด ไม่ได้หมายถึงคุณไม่มีความกลัวเลย แต่หมายถึงการที่คุณนั้นก้าวข้ามออกมาจากพื้นที่ที่คุณนั้นสบายใจเรื่อยๆ จะทำให้คุณมีความกล้ามากยิ่งขึ้น สอง หาเพื่อนที่ดี เพื่อนนั้นคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณนั้นพัฒนาไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น จงหาเพื่อนที่มีคุณค่า หาเพื่อนที่จริงใจ แล้วชีวิตของคุณจะดีมากยิ่งขึ้นเอง